ถ้ากังวลแบบนี้สายโอ้ยเตะก้านคอครับหล่นเลยมาโชว์พลังแล้วโอ้โหศอกซ้ายซาจาดครับ
เข้าไปครับขยับโอ้ยศอกอีกแล้วครับ
โอ้โห ถ้ากังวลแบบนี้สายโอ้ยเตะก้านคอครับหล่นเลย ต้องนับครับโอ้โห
ฝืนหรือยังครับกระโดด
โอ้โห กระโดดเตะอีกที
ครับยังไม่ได้เร่งมากครับเอาครับกระโดดเตะคืนโดนบวกศอก
โอ้มาขวาแทง
โอ้ยเข่า
โอ้โหยกมิสึ
ออกนำครับ โอ้ยูกิมิสึโดนยกเททิ้งลงไปอีกครับแม่เตะขวาครับขยับสับศอกแม่มันยังไม่โดนครับตีครับเอาครับวงในตี
โอ้โห ยัดเข้าไปโอ้โห
โอ
อ้าวโอ้จังหวะนี้ครับ
้
<laughs> เอาซาจาเดินต่อยูมิสึเอามาซ้ายมาแล้วครับแม่ โดนกระแทกจังหวะนี้ต้องนับครับแม่เสียหลัก จังหวะกรรมการและสับศอกครับแม่เอ้ายกมิสึ
เอาครับแบบนี้ดีครับยกครับโยนเข่า
โอ้โห
ครับ ยูกิมิสึเตะเจอเกี่ยวดึงมา
เดี๋ยวโอ้โห นี่
เอาครับเตะซ้ายครับโอ้โดนเข่าครับสับศอกครับ
เอาโอ้โห
ชุดนี้ทิ้งตัวครับ
ไม่ไหวครับแบบนี้
โอ้
นับที่สองในยกที่สองรอดไม่รอดกรรมการเจรศิลป์โบกมือ bye bye ครับตีนี้หล่ออยู่แล้วครับซาจาดวันนี้หล่อเข้าไปอีก
ดูครับโอ้เข่านี่ครับจุกแล้วครับเจอศอกเข้าไปครับทิ้งตัวครับก่อนหน้านี้โดนนับมาแล้วครับ
โอ้โหยัด
ในยกนี้ครับ
จริงๆน่าจะทนไม่ได้ตั้งแต่โดนเข่าขวาแล้วแหละครับแต่เขายังพยายามกัดฟันสู้ครับแต่ว่าซาจาดนี่บุกไม่อยู่ครับดูครับศอกเข้าไปอัดเข้าไปสุดท้ายต้านไม่ไหวครับ แชมป์โลก Muay Thai จากแดนอาทิตย์อุทัยครับโยกิมิสึ นี่ครับหนักจริงๆครับเขาคงคาดไม่ถึงแล้วว่าซาจาดจะมาดุมาโหดแบบนี้ครับ
นี่ครับแชมป์จากญี่ปุ่นครับเจอจากแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ โอ้โชว์ฝีมือครับศอกครับ ศอกอีกทีครับแต่ไม่ไหวแล้วครับ จุกตั้งแต่เข่าครับ
We have a winner by way of knockout, red corner, Sajad Venum Muay Thai.
ชัยชนะครับเป็นของเนนซาจาดครับพร้อมคว้าคะแนนพิเศษไปครับ